สวัสดีค่ะ อยู่กับตังๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมีอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมนะคะ มาแนะนำให้สาวๆได้รู้จัก หรือจริงๆเนี่ยหนุ่มผมยาวก็สามารถใช้ได้นะคะ รับรองเลยว่าใช้งานง่ายสะดวกประหยัดเวลาค่ะ ได้ทั้งจัดทรงนะคะ ม้วนผมหรือว่าเพิ่มวอลลุ่มก็ได้ที่สำคัญผมไม่เสียด้วยค่ะ กับนี่เลย Create Ion นะคะ เครื่องม้วนผมแกนร้อน Elemea Curl ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์จัดแต่งทรงผม Anti Aging ซีรีส์แรกค่ะ ซึ่งเขานะคะผสมผสานเทคโนโลยีไอออนสุดพรีเมียมไว้ที่แกนร้อนนี้นะคะ จะช่วยลดการสูญเสียน้ำของผมเราเนี่ยเวลาโดนความร้อนได้ถึง สาม เท่าเลยทีเดียวค่ะทำให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็สปริงตัวสวยอีกด้วยค่ะ ช่วยให้ผมนะคะ อิ่มน้ำเงางามค่ะ แล้วก็คงความอ่อนเยาว์ของเส้นผมไว้นะคะ ถึงแม้ว่าจะโดนความร้อนเนี่ยก็ไม่ทำให้ผมเสียเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่ามีการเคลือบซิลิโคนนะคะ ทั้งสองด้านของแกนร้อนค่ะ มีความยืดหยุ่นพิเศษนะคะ เมื่อกดน้ำหนักลงไปบนเส้นผมเนี่ยก็ยังม้วนได้ลื่นไหลอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ผมเรานุ่มลื่นเงางามไม่แห้งลีบแบนด้วยค่ะ ควบคุมการทำงานนะคะด้วยระบบดิจิตอลค่ะ แถมยังสามารถปรับระดับความร้อนนะคะ ได้ถึง สิบ ระดับอีกด้วย ตั้งแต่ สี่สิบ องศาเซลเซียสจนถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยค่ะ แถมใช้งานสะดวกนะคะ เพราะว่าสายไฟเนี่ยยาวถึง สาม เมตรค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือสามารถพกไปที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ค่ะ เพราะว่าเขามี Worldwide Voltage นะคะ ไม่ว่ากระแสไฟแบบไหนเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยค่ะใครที่สนใจนะคะ Create Ion เครื่องม้วนผมแกนร้อน Elemea Curl นะคะ สามารถดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ wemall dot com ค่ะ หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน WEMALL ไว้ในมือถือเนี่ยก็ชิลไปอีกแบบนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่า WEMALL เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นเด็ดมาให้เราอีกแล้วค่ะ เพียงแค่คุณกดลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อสั่งซื้อแน่นอนว่าของแท้โปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาของตังๆแล้วนะคะ คราวหน้าจะนำสินค้าอะไรมารีวิวอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง WEMALL จะได้ไม่พลาดสินค้าดีราคาโดนวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ